รีวิวงานสวยๆเพื่อนๆชมอีกแล้วครับ ชุดนี้ที่เห็นคือเป็นชุดยกของ Tiger D4D นะครับ ความสูง 6 นิ้วครับ ปรับ adjust เพิ่มเติมได้ถึง 9 นิ้วนะครับผม นะครับ ความสูงก็จะลอยๆ 6 นิ้วปรับมาตรฐานนุ่มมากนะครับ ผมยางเบอร์ 315/75 R16 นะว่า จะ match แล้วลงตัวพอดีนะครับผมตอนนี้เก็บรายละเอียดลึกๆแล้วนะครับผมอีกสักพักก็จะลงพื้นแล้วครับ นะครับ ชุด kit งานคานคู่นะครับ คานหลังคานหน้ามีชุดค้ำหลังนะครับ เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ชุดคานคู่หน้านะครับ ผม งานออกมาทันสมัยมากนะครับ ตัดด้วย CNC นะครับ เพื่อนๆนะ ปรับปรุงคุณภาพขึ้นมาให้อีก นะ พอมานี่หนาเลย นะครับ ชุด drop เพลาครบลงตัวอะแดปเตอร์เพลา นะครับ นะครับ มาดูข้างหลังกันต่อครับ นะครับข้างหลังก็ นี่ครับเป็นก้อนรองปรับองศานะครับ ขนาดความสูง 6 นิ้วครับ นะครับอะแดปเตอร์เพลากลางเข้าไปเรียบร้อยองศาดีเยี่ยมเลยนะครับ ผมเดี๋ยวสักพักก็จะลงพื้นแล้ว นะครับ โอเค งานเนียบๆคุณภาพอีกหนึ่งชุด ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ ขอบคุณครับ